สัมพันธ์และแหล่งทุนนะคะ ก็เป็นผู้แทนของท่านผู้อำนวยการสำนักงานศิลปะร่วมสมัยท่านเกษรกำเนิดเพชรท่านติดภารกิจค่ะ แล้วก็ในนามของกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัยด้วยที่เป็นผู้สนับสนุนโครงการนี้นะคะ เรารู้สึกภาคภูมิใจมาก แล้วก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้เห็นพลังความร่วมมือร่วมใจกันของภาคราชการและภาคเอกชน แล้วก็โดยเฉพาะภาคเอกชนชั้นนำหลาย ๆ แห่งนะคะ ที่ร่วมกันผลักดันสยามโซนาต้าให้ไปเกิดขึ้นจริง เราได้นำซอฟต์พาวเวอร์ของเราไปทัวร์ถึงต่างประเทศนะคะ ก็ถือว่าเป็นหมุดหมายที่ดีนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครั้งนี้ท่านอาจารย์ณัฐ ยนตรัตน์นะคะ ท่านเป็นศิลปินศิลปาธรสาขาคีตศิลป์ปี 2549 ท่านเป็นผู้ที่มีคุณค่าแล้วก็นำบทเพลงดังกล่าวค่ะ ไปส่งพลังถึงต่างประเทศสู่สายตาของชาวโลกนะคะ ให้เห็นความสง่างามของประเทศไทยนะคะ ในนามของกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัยก็รู้สึกยินดีและคิดว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะจะเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินรุ่นใหม่ แล้วก็ศิลปินแขนงต่างๆ ได้เห็น แล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นพลังในการที่จะก้าวไปสู่ระดับเวทีนานาชาติอย่างเช่นอาจารย์ณัฐนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตที่จะ ส่งกำลังใจให้อาจารย์ณัฐและเชื่อมั่นเหลือเกินว่า สยามโซนาต้าจะไม่ใช่บทเพลงที่เราจะได้ยินได้ฟังด้วยความไพเราะ แต่มันคือการแสดงพลังศิลปะร่วมสมัยที่จะเปล่งประกายบนเวทีของ นานาชาติอย่างสง่างามค่ะ ขอบคุณค่ะ